วิธีการดีท็อกซ์ผิวหน้าไซบอกเลยว่าวิธีนี้ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ใครๆก็สามารถทำได้ ใช้เวลาเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีต่ออาทิตย์เท่านั้นนะคะ วิธีการที่ไซจะแนะนำวันนี้นะคะทำได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เอาโคลนมาใช้ในการพอกหน้าดีท็อกซ์ผิวหน้านะคะ รู้ไหมคะว่าโคลนเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษยังไง โคลนนะคะไม่เพียงแค่ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ผิวหน้าเท่านั้น แต่โคลนยังมีแร่ธาตุที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุแมกนีเซียมโพแทสเซียมและรู้ไหมคะว่าแร่ธาตุโพแทสเซียมเนี่ยค่ะตัวนี้ช่วยในเรื่องของการลดการแพ้การระคายเคืองได้ดีมากๆ ดังนั้นเวลาที่เราพอกโคลนไปแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกว่าถึงความเย็นสบาย แล้วก็จะดูดซับสารพิษสารเคมีเท่านั้นไม่พอยังดูดซับความมันบนผิวหน้าด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ เวลาที่เราจะเลือกโคลนนะคะ เวลาพอกหน้าทรายบอกเทคนิคนิดนึงนะคะ ถ้าเวลาที่เราพอกโคลนไปแล้วเนี่ยถ้าทิ้งไว้ประมาณสักไม่ถึง ห้า นาที แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแบบแห้งเร็วจังเลยกังเร็วจังเลยทรายกำลังจะบอกส่งสัญญาณว่าอันนั้นนะอาจจะไม่ใช่โคลนแท้ๆก็ได้ อาจจะมีส่วนผสมที่ไปช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนนะคะทำให้เราอะค่ะ เวลาพอกโคลนหลายๆคนจะแอนตี้ว่าเฮ้ยแบบทำไมหน้ามันแห้งลง จริง ๆ แล้วถ้าคุณเจอโคลนแท้ๆเวลาไปพอกหน้านะคะทรายจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ มันจะทำให้หน้าพี่ชุ่มชื้นขึ้น มันจะทำให้หน้าคุณนะคะ มีความแบบสว่างใสออร่าและแต่งหน้าติดทนนะคะ เพียงเท่านี้เอง และรู้ไหมคะว่าโคลนของบ้านครีมนะทรายนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ถ้าอยากลองใช้โคลนของบ้านครีมนะคะ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับทรายบ้านครีมค่ะ